เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาเล่นเซตเก่าที่เมื่อก่อนเนี่ยมันโกงมันเกรียนมันโหดมากๆนะครับผมแต่ว่าในตอนนี้คนเล่นเนี่ยค่อนข้างจะไม่เล่นเซตนี้กันแล้วนะครับคุณผู้ชมปิงก็มาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะจริงๆนะครับผม มาใกล้ตายแล้ว อ่าเรียบร้อยจัดไปเลยนะครับคุณผู้ชมหนึ่งคิวหนีไปไหนฮะ อ่าโดนไหมเรียบร้อยอ่ะอีกหนึ่งคิวไปแล้วกันนะครับ อ่ะถ้าแบบไม่เปิดเผาก็เนี่ยแหละคุณผู้ชมไม่เปิดเผาก็ one shot ไปเลยนะครับผมโอเค
เฮ้ยอยากเติม Robux จังเลยมีร้านไหนแนะนำบ้างมั้ยเนี่ย
อ้าวอีหนูสนใจร้านเติม Robux งั้นหรองั้นเอาร้านนี้ไปเลยร้านเจมี่ช็อปบริการสุดโหดจนอยากจะกระโดดกอดคนซื้อมีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass สุดคุ้มแล้วยังรับกดผลปีศาจ game pass map Blox Fruits อีกด้วยแนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปกระโดดกอดเฮ้ยต้องไปใช้บริการกันแล้วไหมล่ะสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ช้าก่อน ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูง และสวยคอมสเปคเทพๆ บักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have ซี พี ยู ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับ มีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อ นึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับจับแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดี บอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว
เอาล่ะคุณผู้ชมกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับบักเจมแล้วก็ใน channel Jamemy กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาเล่นเซตเก่าที่เมื่อก่อนเนี่ยมันโกงมันเกรียนมันโหดมากๆนะครับผมแต่ว่าในตอนนี้คนเล่นเนี่ยค่อนข้างจะไม่เล่นเซตนี้กันแล้วนะครับคุณผู้ชมเซตที่ว่ามานี้นะครับผมก็จะเป็นเซตไอ้เจ้าโพ วี สอง แล้วก็ไอ้เจ้าหมัดชักแมนคาราเต้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่เลยซึ่งก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าเซตนี้เนี่ยตอนมันมาใหม่ๆนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับมันน่าจะมาตอนที่อัปเดตสิบสี่นะครับคุณผู้ชมและเซตนี้โคตรโกงโคตรเกรียนคือบอกเลยว่าทุกคนต้องเล่นเซตนี้นะครับถ้าเกิดใครแบบล่าทันนะครับคุณผู้ชมซึ่งเซตนี้นะครับ combo เนี่ยง่ายมากมายนะครับคุณผู้ชมคือแบบโคตรง่ายนะครับ combo ก็อย่างเช่นแบบว่าอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเจมจะมาบอก combo ด้วยนะครับคุณผู้ชมจริงๆ combo ทุกคนก็น่าจะแบบว่ารู้กันหมดแล้วมั้งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจมบอกคนที่ไม่รู้ละกันนะครับ combo ก็ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมก็ทำการจับมาก่อนจับเสร็จก็แซด อ้าวลืมสลับของโอ้โหหน้าแตกเลยเราอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ combo ก็แบบว่าทำการจับแล้วก็ Z X แล้วก็ปรึบปรึบแล้วก็ปรึบอ้าวมอนมันติดกำแพงกระดิงกระดอนนะครับคุณผู้ชม combo ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็ทำการโพ Z X แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหมัดชักแมน X Z C ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่า combo นี้ถ้าติดเนี่ยคือตอนนี้เจมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน nerf ไปเยอะหรือมากน้อยนะครับคุณผู้ชมแต่เมื่อก่อนมันโกงจริงๆนะเดี๋ยวขอลอง combo ใหม่อ่ะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า combo ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเต็มๆนะแต่ก่อนจะไปล่านะครับเดี๋ยวเจมขอไปดูเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่มานะครับผมก็เป็นอีเวนต์ที่ฉลองเออฉลองสิฉลองผู้เล่นประมาณล้านล้านล้านมั้งทุกคนจริงๆเจมก็จำไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนซิว่าตอนนี้มีผลอะไรที่แบบสามารถแลกได้บ้างนะครับก็มีหลายคนสงสัยว่าผลปีศาจที่มาแลกเนี่ยเป็นผลถาวรหรือเปล่านะครับเจมตอบตรงนี้เลยนะครับผมว่าไม่ใช่ผลถาวรนะครับในตอนนี้ก็มีเป็นไอ้เจ้ารีเผาแล้วก็มีเงิน ห้าหมื่น คูณสอง สามสิบนาทีกิโลน้ำแข็งแล้วก็พระนะครับโอ้ผลพระมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับคุณผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวกันเลยนะครับยังไงก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะในเซิร์ฟนี้จะมีคนให้ล่าหรือเปล่าเนี่ยก็มีคนลงเซิร์ฟมาเต็มเลยนะครับแล้วก็มีเป็นพ่อหนุ่ม สิบแปด เอ็ม ด้วยแต่ว่าในช่วงนี้คือบอกเลยว่าเซิร์ฟอุ้ยมีคนเข้ามาเปิดเรานะครับเป็นเผ่าไซบอกโอ้โหอยู่เข้ามาเปิดโอเคได้เลยเอามาคาบูชาไม่โดนหรอหรือลืมเปิด พี วี พี มันก็เปิดแล้วนี่ว่าเอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้มันถึงคาบูชาไม่โดนอ่ะเขาเปิดเคนเหรอ น่าจะแบบเกิด ข้อผิดพลาดนิดหน่อยอะเขาไปไหนแล้วอ่ะคุณผู้ชม หายไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหน โมจิ เจอแต่แบบผลโหดๆนะครับเจอแต่โมจิเต็มเซิร์ฟเลยอ่ะ อันนี้มันคือยุคของโมจิใช่ไหมโมจิคองเซิร์ฟอะ ไม่โมจิก็เจอเสือนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเสือยังพอสู้ได้อยู่ เออผลประตูมาอีกแล้วอะ เดี๋ยวพี่ขอเอาประตูก่อนแล้วกันทุกคนโจทย์เก่าพี่นะครับประตูอะประตูคือโจทย์เก่าพี่นะครับคุณผู้ชมนี่ไง combo โดนเต็มๆก็เจ็บไหมล่ะโดนเต็มๆก็เจ็บไหมล่ะก็ยังโกงเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ one shot เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมัน one shot เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เน้นแบบ ก็คือแบบสอง สองทีก็ตายได้เลยนะครับ โอ้เปิดเผ่ามานะครับคุณผู้ชมขนาดเปิดเผ่ามา damage เข้าไปประมาณห้าสิบเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับคุณผู้ชมจริงๆไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดิ damage เข้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเผ่าปลามันกัน damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือถ้าเมื่อกี้โดนแบบไม่เปิดเผ่าเนี่ยอาจจะแบบ one shot ได้เลยนะครับคุณผู้ชมคือแรงจริงๆนะครับ combo ก็เล่นง่ายมากเลยอะ เอ้าเซิร์ฟ ping เซิร์ฟ ping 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 ขึ้น ping ขึ้นโอ้โหเซิร์ฟ ping กินนะครับคุณผู้ชม ping ก็มาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะจริงๆนะครับผม มาใกล้ตายแล้ว อ่าเรียบร้อยจัดไปเลยนะครับคุณผู้ชมหนึ่ง kill โอ้ยเมื่อกี้ ping ขึ้นนะครับ ping ก็รู้เวลาเวลาจริงๆนะมาตอน combo พอดีอะคุณผู้ชมเกือบจะไม่รอดนะครับโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้เหลี่ยมหนาเหลี่ยมเตอะนะครับเล่นเป็นผลบาร์กี้ใครมันจะไปสู้แล้วเล่นบาร์กี้เออใครมันจะไปสู้สู้ก็บ้าแล้วอะยังจะมาอีกนะยังจะมาอีกอ่าสู้ก็สู้วะ สู้ก็สู้วะเดี๋ยวเราเอาหมัดในการฆ่าแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเล่นบาร์กี้ดาบมันไม่สามารถโจมตีโดนนะ คิดว่าเรารู้ไม่ทันเหรอ เรามีฮาคิสังเกต วี สอง นะครับคุณเพื่อน มา ลงมาเลย อ้าวโดนโมจิจับไปนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บดักหน้าเอาโดนเจ็บ หนีไปไหนหนีไปไหนฮะ อ่ะโดนไหมเรียบร้อยอ่ะอีกหนึ่งคิวไปแล้วกันนะครับยังไม่ได้ทำ combo one shot ใส่เอ่อคนที่สู้เลยอะไม่มั่นใจว่ามันยัง one shot ได้อยู่หรือเปล่านะมีคนมาตัดเคนเรานะครับเอามาสิมาสิเจอเผ่าปลาน่าจะ one shot ไม่ได้นะครับนอกจากเขาจะเปิดแบบเปิดเผ่าแล้วอะเผ่าปลามันน่าจะ one shot ยากอยู่เหมือนกันอ่ะโอเคคุณผู้ชมเขาเปิด อ่าไอ้เจ้าเผ่ามาแล้วนะครับผมโอเค ถือว่าเราเราทำได้ดีนะครับคุณผู้ชมรอให้เขาเปิดเผ่ามานะครับ ไม่อย่างนั้นเรา combo ใส่เขาไม่ตายแน่ไม่เจ็บด้วยนะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเขาโดนโพเรานะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็โดนของเขาเหมือนกันนะครับโอ้ โอเคต่อต่อไปก่อน เผ่าเขามาแล้วว่าเราแบบ คือเล่นกับเผ่าปลามันค่อนข้างจะแบบ <laughs> ฆ่าลำบากนะครับมันฆ่าตายยากมากเลย ตายยากไม่ว่าเท่าไหร่แต่ว่า ทำ combo ไม่ ไม่ไม่เจ็บอีกตายก็ยาก combo ก็ไม่เจ็บนะอ่ะ เผาปลานี่ไงเปิดเผาอีกแล้วนี่ไง combo เดิมไปก่อนแล้วกันนะครับก็ยังเป็น combo ที่โกงเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ one shot แต่อาจจะ one shot ถ้าเขาไม่เปิดเผ่านะ แล้วก็ยังเป็น combo ที่แบบโกงเหมือนเดิมนะครับผ่านมากี่อัปเดตก็ยังโกงอะ เล่นได้เหมือนเดิม อ่ะถ้าแบบไม่เปิดเผ่าก็เนี่ยแหละคุณผู้ชมไม่เปิดเผ่าก็ one shot ไปเลยนะครับผมโอเคจัดไปอีกหนึ่งคิวนะครับจริงๆตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าจะสู้กับโมจิดีไหมคือโมจิมันสู้ยากนะครับคุณผู้ชมมันโดน combo ที่แบบหลบไม่ได้ก็เลยแบบกำลังลังเลอยู่ว่าเอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้น่าสนใจแฮะเดี๋ยวเราทำการเปิดมาเลยแล้วกันคุณผู้ชมอ้าวไม่มีเผ่าโอ้โหอย่างนี้ก็โดนเต็มเต็มอย่างนี้ก็โดนเต็มนี่เต็มเต็ม one shot ไปเลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ skill C ยังไม่ได้จับเลยนะครับตายก่อนนะแรงมากโอ้โหเป็น combo เป็นของเป็นเซตที่แบบก็ยังร่าได้ยังเก่งเหมือนเดิมโอ้โหรอบนี้ถึงก็เปลี่ยนเผ่าเออรอบนี้ถึงก็เปลี่ยนผลโมจิมาเลยนะครับคุณผู้ชมโมจิใครจะสู้ก็สู้แต่ว่าฉันไม่สู้สู้ก็ตายสิผลมันโกงเกินนะมาสู้กับคนเดิมดีกว่าไหม อ้าวนี่ไงรอบนี้โดนเขาเปิดก่อนมันนะครับคุณผู้ชมเราเสียเหลี่ยมไปนะครับแต่ว่าถ้าเขา combo ใส่เราไม่ติด เขาก็ต้องโดนเอง แต่ว่าถ้าคนแบบเล่นดีๆมันก็สามารถอ่า dash หลบได้นะครับคุณผู้ชม เปิดฮาคิก็อาจจะหลบได้บางจังหวะนะครับถ้าเปิดเคนหนาๆหรือบางทีก็อาจจะหลบได้เลยนะครับคุณผู้ชมโดยการแบบพุ่งหนีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราแบบ อ้าวอย่างนี้ก็รวบคู่สิอย่างนี้ก็เหมาคู่เหมาสองเรียบร้อยโอ้โหคลิปนี้ค่าหัวขึ้นกระจายคุณผู้ชมค่าหัวขึ้นรัวๆเน้นๆยั้งๆนะครับไม่ยั้งสิค่าหัวขึ้นกระจายละบอกเลยจังหวะนี้เราก็จะมาสู้กับคนที่เราสู้ได้นะครับผม สู้กับโมจิเราสู้ไม่ได้นะครับเราต้องรู้ตัวเองด้วย ปึ๊บ อ่ะจับเหมือนเดิม combo เดิม combo เดิมโอโจ้ด้วย combo เดิมโอโจ้ด้วยเรียบร้อยคุณผู้ชมจัดไปอีกหนึ่ง kill นะครับได้มากี่ kill แล้วเนี่ยโอ้โหเยอะมาก combo กินเกรียนนะครับ combo กินเกรียนเออเหมือนจะมีคนอุ้ยได้สิไม่ใช่โปรใช่ไหมเนี่ยหรือโปรเนี่ยโอ้โอโดนโมจิเข้ามาสับส่วนนะครับโปรหรือไม่โปรเนี่ยเมื่อกี้ดูนะเอ้ยโอเคชัดเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับยังไงก็โปรนะครับโอเคโปรอะไรเนี่ยเรียบร้อยคุณผู้ชมโดนโปรมาคร่านะครับโปรค่าหัว ยี่สิบสี่ เอ็ม โอ้โหมาเล่นโปรจนค่าหัวมัน ยี่สิบสี่ เอ็ม เลยเหรอเนี่ยไอ้บล็อกไปก่อนแล้วก็ทำการ report ไปนะครับเจอโปรก็ต้อง report โปรล่านะอ่าส่งไปเลยแอดมินฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้ยสมัยนี้ยังเจอโปรล่าอีกเหรอกะว่าจะไม่เจอโปรล่านะคุณผู้ชมโอเครวมๆถ้าเราไม่เสียค่าหัวเนี่ยไม่เสียให้โปรค่าหัวเราขึ้นมาเยอะมากเลยนะอืมแต่ว่าเซิร์ฟมีโปรโปรก็ค่าหัวสูงซะด้วยนะครับโปรไปยังโปรยังไม่ไปนะครับคุณผู้ชมโอเคในเมื่อโปรมันยังอยู่เราก็ต้องย้ายเซิร์ฟหนีโปรนะครับเราไปเซิร์ฟต่อไปกันเลยดีกว่า let's go ไปไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่านะครับหนีโปรโอ้ในเซิร์ฟนี้มี เก้า เอ็ม ด้วยนะครับคุณผู้ชมมันจะอยู่เกาะกลางกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเกาะกลางกันเลยดีกว่าไปหาคนในเซิร์ฟกันนะครับผมขอมาทำอะไรกันที่เกาะนี้เนี่ยเหมือนจะมาล่าค่าหัวกันแต่ว่ามีเป็นพ่อหนุ่มผลพระแล้วก็หนามโอ้หนามหนามเออเดี๋ยวเราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับจนกว่าเขาจะมาทำการตีเราแต่ว่าพระนี่คือบอกเลยว่าทำไมไม่ไปฟาร์มพระเองมานี่เลยนะทำไมไม่ไปฟาร์มทั้งทั้งที่เลเวลมันก็น้อยนะครับคุณผู้ชมแทนที่จะค่าหัวแบบไม่ใช่สิแทนที่จะเวลตันแล้วค่อยมาล่านะครับคุณผู้ชมอันนี้คือบอกเลยว่าเวลยังไม่ตันนะครับแล้วเจ้าใครอ่ะเจ้าใครพระเจ้าใครไม่รู้นะครับคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเกรียนโคตรเถื่อนนะครับพระวิ่งไล่ฟันกลางมหาสมุทรกลางทะรงทะเลอ่ะแล้วก็โดนเจ้าร้องเรียกนะครับโดนเจ้าทำ damage ใส่ของยังเหมือนเดิมไหมก็ยังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เจมีเป็นอ่าสักหนึ่งร้อยกว่าอันนะคุณผู้ชมอืมร้อยกว่าอันก็เจ๋วๆสวัสดีเพื่อนคนนี้เวลอะไรเนี่ยเวลพันสองนะครับเฮ้ยนี่ไงมีโมจิโอ้โหเจอเป็นโมจิแล้วคือแบบท้อนะครับไม่ค่อยอยากสู้สู้ยากแต่ก็ไม่มีให้เลือกแล้วคุณผู้ชมอะถ้าเขาสู้แล้วก็สู้นะครับเพราะว่าไม่มีให้เลือกแล้วไม่มีคนให้สู้แล้วอะตอนนี้ก็หาคนสู้ไม่ค่อยจะมีนะครับชอบแวบชอบแวบชอบแวบเจ้าเลเสียงน่ารำคาญมากเลยอะโอเคโดนโมจิเข้ามาเปิดนะครับเป็นโมจิ skill อุ้ยโดนเจ้าตีด้วยโอ้ขอบคุณเจ้ามากขอบคุณเจ้ามากที่ให้ Jamemy สวนที่ให้ Jamemy สวน combo เรียบร้อยที่ให้ Jamemy สวน combo ขอบคุณเจ้ามากครับผมโอ้โหเจ้ามันก็มีประโยชน์เหมือนกันนี่หว่าคุณผู้ชมเจ้ามันก็มีประโยชน์เหมือนกันนี่หว่าแต่ว่ารำคาญรำคาญรำคาญเจ้าทะเลปึ๊บปึ๊บแล้วคือเป็นเจ้าปลอมไหมนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เจ้าจริงถามว่าสังเกตยังไงถ้าเจ้าจริงจะเป็นเจ้าที่มีเลือดประมาณแสนหนึ่งนะอ่ะเฮ้ยโลโลบูดโลบูดโลบูด ping อีกแล้วโลบูดของจริงโลบูดของจริงนะครับ ping ตลอดอ่ะมาอีกแล้วคุณผู้ชมโดนพักเข้าไปไล่ฟันสิเฮ้ยหนีเข้า safe zone มาก่อนนะครับเอาคนนี้เวลไม่ตันนะคนนี้เวลน้อยเอาพระ พระลงฝั่งมารีมาเหมือนกันเหรอ น่าจะใช่ไหมอ่ะใช่นะคุณผู้ชมพระฝั่งมารีนะครับวิ่งไล่ฟันไปเรื่อยเลยนะครับเถื่อนเกินโอ้นุ่นนุ่นนุ่นคนนี้ต่อตอนแรกเขามาเปิดเราก่อนนะเราจำได้ว่าเขามาเปิดเราก่อน เราต้องเอาคืน จับมาจะไปไหน อ่ะดับหน้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยไหมโอ้คุณผู้ชมไม่ตายไม่ตายได้ไงไม่ตายได้ไงเนี่ยไม่ตายได้ไงเนี่ยเอาเข้าหัวมาเลยโอเคเดี๋ยวเจมว่าเจมอาจจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับคุณผู้ชมสงสัยเราต้องไปล่าให้มันขึ้น สิบสี่ เอ็ม แล้วมั้งแหละคือเราติด สิบสาม เอ็ม มานานแล้วนะครับเดี๋ยวว่างๆไปไลฟ์สดล่าค่าหัวให้ สิบสี่ เอ็ม ดีกว่าแต่ก็ไม่รู้จะล่าขึ้นหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมเพราะมีแต่คนเก่งๆนะอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะครับมาเล่นเซตเก่าที่มันโกงให้ดูนะครับคุณผู้ชมถามว่าในตอนนี้มันก็ยังโกงไหมก็กล้าพูดเลยว่ามันก็ยังโกงเหมือนเดิมนะครับอาจจะแบบว่าถ้าเจอคน buff เท่ากันเนี่ยอาจจะไม่ได้ one shot เหมือนเมื่อก่อนแต่ทำให้แบบปางตายได้เลยนะครับคุณผู้ชมส่วน combo ก็แบบ standard คลาสสิกเดิมๆเลยนะครับก็จับแล้วก็ทำการ Z X Pro แล้วก็ X Z C ของไอ้เจ้าหมัดชักแมนนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าจับเต็มๆเนี่ยอาจจะแบบเจ็บได้ปางตายได้หรือไม่แน่ถ้าใครแบบว่ามั่นใจในฝีมือก็เวลา skill C เสร็จแล้วก็ทำการพุ่งไปจับแล้วก็ทำการดูดมาแล้วก็ต่อยไปปุ๊บเรียบร้อยน่าจะแบบตายหรืออาจจะไม่ตายก็อยู่ที่ว่าเล่นเผ่าอะไรค่าหัวเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้ละกันนะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบเจมส์รักค่าหัวก็ฝากกดไลค์ฝากกันกดแชร์ฝากกันกด subscribe ให้เจมส์ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับทุกคนเจอกันครับ